สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามโค๊ตลายมือสื่อชีวิตผ่านทางช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับ กลับมาอีกครั้งวันนี้ผมจะมาบรรยายต่อจากคลิปตอนที่ผ่านมานะครับตอนนี้จะเป็นเส้นสมองในตอนที่สี่นะครับ เส้นสมอง ตามตำราของท่านอาจารย์โหรฌานศิลป์นะครับที่ผมหยิบยกมานะฮะมีทั้งหมด แปดสิบเจ็ด รูปแบบ คลิปนี้ก็เป็นตอนที่สี่จะบรรยายเส้นที่ สี่สิบหก ไปถึง หกสิบ นะครับ เราไปติดตามรับชมกันเลยนะครับ เส้นสมองเส้นที่ สี่สิบหก นะครับเส้นสมอง เกิดลงมาต่อกับเส้นวาสนาไม่เกินเส้นสมองเห็นไหมฮะเส้นสมองจะสั้นแค่นี้หยุดแค่นี้นะครับ บอกว่า เจ้าชะตาเนี่ยเป็นคนไม่มีสมองก็คือเป็นเส้นสมองสั้นนะครับไม่มีความคิดเป็นของตนเองนะครับหาเงินหาทองได้แล้วไม่รู้จะทำอะไรนะครับ ใช้จ่ายไปในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์นะครับ คำย่อก็คือสมองวาสนาก็คือหาเงินมาได้เท่าไหร่ก็จะใช้ไปไม่เก็บไม่อะไรเงี้ยครับคิดว่าหาเงินได้ใช้ไปในทิศในทิศทางที่ไม่มีประโยชน์นะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสีหน่อยผมจะ ได้คลิป โอเคครับต่อไปเส้นที่สี่สิบเจ็ดนะครับ เส้นสมองสั้นเหมือนกันนะครับเส้นสมองอยู่แค่นี้ นะครับแล้วมีเส้นวาสนาเนี่ยครับ เส้นเนี้ยพุ่งขึ้นมาต่อชน แล้วก็มีเส้นหลักฐานอยู่ตรงนี้เป็นกล่องเห็นไหมฮะ บอกว่า เจ้าชะตาเนี่ยครับ เป็นคนที่ เนี่ยมีหัวคิดสั้นก็คือเส้นสมองสั้นนะครับ หาเงินหาทองแล้วไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะครับก็ซื้อแต่ที่ดินไม่รู้พอได้เงินก็ซื้อที่ซื้อที่ ซื้อมากจนเกินไปนะครับ สมองสร้างหลักฐานก็คือมีที่ดินมีอะไรเยอะก็ ลำบากนะครับบางทีก็ดูแลไม่ทั่วถึงนะครับ ต่อไปครับ ต่อไป เส้น เส้นที่สี่สิบแปดนะครับ เส้นสมองนะครับยาวมาจนถึงเนินอ่อนโยนบริเวณตรงนี้นะครับเนินอ่อนโยนและบริเวณเนินยานตรงนี้นะครับ จำได้นะฮะที่แบ่ง จะมีเส้นที่แตกออกมานะครับ บอกว่าเจ้าของมือเนี่ยปกติจะเป็นคนที่มีความคิดลึกซึ้งสุขุมรอบคอบนะครับ ก็คือเส้นสมองมาอยู่ในเนินอ่อนโยนเนี่ยก็จะแปลเป็นคนที่มีความคิดสุขุมรอบคอบมีความคิดที่ลึกซึ้งวางแผนนักวางแผนที่ดีนะครับ แต่บางครั้งเนี่ย ตรงจุดที่ตัดออกตรงนี้นะครับ บางครั้งเนี่ยจะมีความคิดที่ไม่แน่นอนนะครับ ก็คือ จะมีความคิดอะไรเนี่ยมันจะมีเส้นที่วิ่งเข้ามาตัดผ่านเส้นนี้ฮะเราก็จะอ่านผสมกันว่าเรื่องใดที่ ทำให้เจ้าของมือจิตใจโลเลหรือว่าความคิดไม่แน่นอนแล้วก็ใช้หลักของการวัดอายุนะครับเส้นสมองเนี่ยตั้งแต่หนึ่งถึงเจ็ดสิบนะครับตัดตรงนี้เราก็จะรู้ว่าช่วงอายุเนี่ย เจ้าของมือเนี่ย อาจจะตัดสินใจอะไรไม่ได้นะครับเหมือนกับมีความคิดที่โลเลปกติจะเป็นคนที่ คิดสุขุมรอบคอบนะครับ อ่า ต่อไปครับเส้นที่ สี่สิบเก้านะครับเส้นที่สี่สิบเก้า ก็เส้นชีวิตโค้งมาอย่างเงี้ยนะเอ้ยเส้นเส้นสมองนะครับโค้งมานะครับเราต่อด้วยเส้นวาสนานะครับ แล้วก็มีบริเวณนี้คือเส้นจาก เขาเรียกว่าเส้นจากนะครับ เส้นจากสั้นๆมาต่อนะครับแสดงว่าเจ้าของมือเป็นคนหัวคิดสั้น จำไว้นะครับเส้นสมองสั้นแค่เนี้ยคือกึ่งกลางเนี่ยจะเป็นคนหัวคิดสั้นไม่ค่อยคือ ไม่ใช่ไม่ฉลาดนะแต่คนเป็นคนไม่ค่อยคิดอะไรนะครับหัวคิดสั้น แล้วก็เอ่อให้ให้ผู้อื่นนะครับให้ผู้อื่นยืม สิ่งของใดไปนะครับก็ไม่คิดจะทวงกลับคืนมานะครับ เขาเรียก เอ่อ สมองมีศีลธรรมนะครับ ก็คือจริงๆแล้วก็ท่านอาจารย์ของศศินก็บอกว่านี่คือเป็นคนโง่แล้วก็ซื่อนะครับ โค้ดย่อคือสมองมอบให้นะครับลักษณะนี้คือ ให้เงินใครก็ไม่เคยคิดจะทวงนะครับก็หรือว่า ให้ที่ดินไป ญาติพี่น้องไปทำกินอย่างเงี้ยก็ ก็ทำกินครอบครองไปโดยไม่คิดจะทวงคืนลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ ต่อไปครับเส้นที่ ห้าสิบ เส้นที่ห้าสิบคือสมองเล่าร้อนเล่าร้อนยังไงไปดู เล่าร้อนคือ จำได้ไหมครับบริเวณนี้คือที่ราบลำบากนะครับ ที่ผมเขียนให้ดูเนี่ย ถ้าบริเวณสีฟ้าเนี่ยครับ กว้างมากๆนะครับ เนี่ยกว้างมากกว่าปกตินะครับแบบที่ แอเรียตรงนี้ใหญ่มากๆเลยนะครับ ก็จะบอกว่าเจ้าของมือเป็นคน เหมือนกับ นิสัยนะครับเป็นคนห้าวหาญกล้าหาญ เป็นคนใจร้อนนะครับลักษณะนี้ครับ เขาเรียกสมองเร่าร้อน นะครับ ต่อไป อ่ะ อันนี้เหมือนกันเลยกับเส้นเมื่อกี้แต่เห็นไหมฮะ บริเวณนี้คือที่ราบลำบากเนี่ยแคบมากเลย เห็นไหมฮะ แคบ เหลือนิดเดียว ลักษณะอย่างนี้บอกว่าเป็นคนที่ ค่อนข้างเป็นคนขี้กลัวครับ สะดุ้งหวาดกลัวก็คือเหมือนกับ หวาดกลัวครับเป็นคนกลัวหูเบาเชื่อคนอื่นง่ายนะครับเป็นคน ใจเย็น นะครับ สมองเยือกเย็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็ ผมจะพูดไปคร่าวๆภาพรวมนะผมจะไม่อ่านท่านสามารถไปอ่านคำแปลได้เองนะครับผมจะไม่ได้อ่านให้ฟังนะครับ ต่อไปครับ ก็ เส้นที่ห้าสิบสองนะครับห้าสิบสองเนี่ย หลักมันจะมีสามเส้นนะครับอ่าผมตัดให้ดูนี่คือเส้นวาสนาจากนี้ขึ้นถึงนี้คือวาสนานะครับ เส้นสมองเส้นแรก ก็เป็นเส้นนี้นะครับ เส้นสมองอีกเส้นก็จะมาอยู่ที่ชนกับเส้นวาสนาที่พุ่งขึ้นมาจาก หลักฐานนะครับมาชนหยุดแค่นี้ มีสามเส้นนะครับ แสดงว่าเจ้าของมือเนี่ยฮะเป็นคนสองสองความคิดนะครับสองจิตสองใจ ฮะมีความคิดที่หาเงินเก่งก็คือเส้นแรกเนี่ยฮะเส้นนี้หาเงินเก่งทำกิจการงานได้ดีแต่เมื่อมีเงินมีทองแล้วก็เอาเงินไป ใช้ในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ก็คือความคิดเส้นที่สองเส้นนี้นะครับ ไม่มีเพราะเส้นวาสนาไม่เกินเส้นสมองเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยดีนะครับ ทำให้เงินทองเนี่ยสูญ เสียไปหมดสิ้นนะครับสมองขึ้นลงขึ้นขึ้นลงลงนะครับลักษณะนี้นะครับ ต่อไป ผมไปดูเส้นที่ห้าสิบสามนะครับ เส้นที่ห้าสิบสามเนี่ย เห็นไหมครับเส้นสมองมาเพียงครึ่งหนึ่งแล้วก็ตวัด ขึ้นไป ลักษณะอย่างนี้นะครับแสดงว่าเจ้าของมือเป็นคนคิดสั้นอ่าเส้นสมองสั้นจำไว้นะครับ อ่าแล้วก็จิตใจไม่กว้างขวางไม่ไม่กว้างขวางแล้วก็เป็นคนงกเงินนะครับขี้เหนียวนะครับ หาเงินเก่ง นะครับ โดยมาก อ่าไม่ใช้สมองมักขยัน คือขยันนะครับแต่ไม่ได้สมองคือใช้แรงลักษณะนี้ขยันใช้แรงหาเงินเก่งแล้วก็ งกด้วยนะครับลักษณะนี้ งกเงิน นะครับ เส้นสมองวิ่งขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแปลเป็นเรื่องงกเงินหมดเลยนะครับ อ่ะ ต่อไปครับ เส้นนี้อ่า เส้นนี้สมองสมองขี้เหนียวเลยอันเมื่อกี้งกนะงกยังไม่ขี้เหนียวแต่พอสมองขี้เหนียวก็คือตะหนีขี้เหนียวอะครับ อ่ามาดูเนี่ย ตรงเนี้ยระหว่าง เส้น สมองนะครับกระดกขึ้นไปกับเส้นหัวใจเนี่ยตรงนี้ ส่วนที่แคบที่สุดจะแคบมากๆเลยนะครับลักษณะเนี้ย จะบอกว่าเจ้าของมือเป็นคนที่ตะหนี ขี้เหนียวนะครับ เป็นสันดานเลยนะครับเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ไม่คิดเผื่อแผ่ผู้อื่นเป็นคนมัธยัสถ์นะครับ กระเบียดกระเสียดมีเงินครับแต่ไม่ค่อยใช้นะครับ แล้วก็ไม่เอาพี่เอาน้องเอาเพื่อนนะครับลักษณะนี้สมองขี้เหนียวลองไปดูก็ได้ครับเพื่อนคนไหนที่หรือคนรู้จักที่ ตนีคนชีวิตใช้ชีวิตตนีนะครับคือ มีเงินมีทองนะครับแต่ ไม่ค่อยใช้จ่ายนะครับ งกเงินลักษณะเนี้ยเส้นสมองกับเส้นหัวใจเนี่ยจะแคบมากๆนะครับแคบแคบแบบเห็นดูแคบผิดปกติอะครับ ต่อไปครับเส้นที่ห้าสิบห้าสมองกว้างขวาง ต่างกันเลยกับ เมื่อสักครู่นะครับเห็นไหมฮะ ระยะส่วนที่แคบที่สุดเนี่ยจากนี้ถึงนี้นะครับ จะกว้างมากเลยกว้างแบบผิดปกติเลยนะครับแสดงว่าเทคมีอะไร ตรงข้ามคอนทราสต์เลยก็คือจิตใจ ใจคอกว้างขวางโอบอ้อมอารีนะครับหาเงินหาทองได้แล้ว ไม่ค่อยคิดครับใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายชอบเลี้ยงเพื่อนเฮฮาปาร์ตี้นะครับลักษณะเนี้ยกว้างขวางเกินไปนะครับ ใจดีเกิน ต่อไปครับเส้นที่ห้าสิบหกนะครับ เส้นที่ห้าสิบหกเนี่ย เส้นนี้ อาจารย์โหรฌานศิลป์บันทึกไว้นะครับพบใน มือผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ เมื่อได้คู่แล้วก็หลบหนีจากคู่ไปเพื่อไปหาเงินนะครับเมื่อได้เงินแล้วก็กลับมาใช้หนี้นะครับ แต่หาโดยวิธีไหนคือเห็นไหมครับตรงคูณเนี่ย เดี๋ยวผมเขียนให้ดูนะครับ เป็นเส้นสมองสองเส้นที่มาตัดเป็นรูปเกาะยาวๆนะครับลักษณะนี้ ลักษณะเหมือนกับเป็นเส้นเดินทางไปมาเป็นง่ามนะครับ คือเจ้าของชอบทำกิจการเดินทางไปมานะครับเดินทางแล้วก็จะ กระทบกระเทือนสมองนะครับก็คือมีเส้นประสาทเหมือนคล้ายๆเส้นประสาทสมองเนี่ยก็คือ เคสนี้เหมือน มีหนี้นะครับมีหนี้สินแล้วก็ เดินทางออกจากบ้านเพื่อไปหาเงินมาใช้หนี้นะครับลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ ต่อไปครับ ห้าสิบเจ็ดนะครับเส้นที่ห้าสิบปกติเนี่ยครับดอกจันที่บนมืออย่างเงี้ยมักจะไม่ดี แต่ ถ้าใครมีดอกจันตรงกลางมือเลยนะครับเขาเรียกสมองชัยชนะ เป็นเรื่องดีนะครับ ก็คือแต่ ชัยชนะยังไงเราก็ต้องไปดูอีกครับว่า เอ่อ มีเส้นบรรยายมาอย่างไรนะครับ เช่นถ้ามีเส้นวาสนาการเมืองมา การเมืองมาก็จะ คือวาสนาการเมืองนะครับอ่ะผมต่อไปนะครับ อ่าอย่างเงี้ยจะได้รับชัยชนะการเลือกตั้งหรืออ่า ได้ตำแหน่งการเมืองที่สูงสุดลักษณะอย่างเงี้ยนะครับก็คือมีเส้นวาสนากัน คือถามว่าชัยชนะอะไรต้องดูเส้นที่มา มา มา มามาสัมพันธ์นะครับ ต่อไปครับ เส้นที่ ห้าสิบแปดนะครับ เส้นที่ห้าสิบแปดแล้วก็อย่างเงี้ยครับกากบาทบนมือเนี่ย เดี๋ยวผมจะเล่าว่าเขาเรียกสมองหนักใจก็คือ มีรูปสามเหลี่ยมเนี่ย ไปเกิดตรงไหนก็ได้นะครับเจ้าของมือเป็นคนที่ ทำกิจการเกี่ยวกับใช้สมองอย่างรุนแรงเป็นคนเครียดนะครับ อ่า ลักษณะนี้ คือ ถ้าท่านที่มีสัมผัส พิเศษนะครับหรือดวงหมอดูอะไรเงี้ยมันจะมีเส้นต่อมาอย่างเงี้ย อ่าเขาเรียก เชื่อมระหว่างสามเส้นคือเส้น หัวใจ เส้นสมองนะครับ เส้นชีวิตนะครับลักษณะนี้ก็คือจะมีสัมผัสพิเศษ อ่าเป็นหมอดูดีนะครับ หรือเป็นแพทย์อย่างเงี้ย คือดาวห้าดีๆเนี่ยเป็นแพทย์เป็นหมอดูนะครับเป็นครูอาจารย์ลักษณะเงี้ยเขาคือสมองหนักใจนะครับแต่มีเส้นบรรยายต่อไปอีก ลักษณะนี้นะครับ ต่อไปครับเส้นที่ห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้าคือสมองคุมขังนะครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้จะมีเกาะ อ่าผมเขียนให้ดูเส้นสมองเกิดเป็นเกาะยาวๆนะครับ ก็คือ เนี่ยช่วงเนี้ย ความคิดมืดแปดด้านเลยไม่รู้จะทำอะไร นะครับ ก็ถ้าอาจารย์โหรฌานศิลป์บันทึกไว้ในผู้ต้องขังนะครับถูกจับคุมขังทั้งสองครั้งแล้วไม่นานก็หลุดลักษณะเนี้ยก็คือมีเกาะบนสมองก็จะแปลเป็นสมองคุมขังก็ได้ครับนะครับ ต่อไปครับเส้นที่หกสิบนะครับ สมองรุ่งเรืองจำได้ไหมครับในคลิปเก่าๆในคลิปก่อนหน้านี้สี่เหลี่ยม ผืนผ้าเนี่ยครับ อยู่บนไหนอยู่ตำแหน่งไหนในมือเนี่ย ก็จะแปลตำแหน่งนั้น บวกไปด้วยคำว่ารุ่งเรืองนะครับเมื่อไปทับเส้นสมองก็แปลว่าสมองรุ่งเรือง สมองรุ่งเรืองในช่วงอายุเท่าไหร่ก็วัดตามเส้นสมองก็คือช่วงนี้เป็นความคิดที่หาเงินหาทองหรือทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ก็ จบแล้วนะครับสำหรับตอนที่สี่วันนี้ก็เส้นที่สี่สิบหกจนถึงหกสิบนะครับ ขอบคุณครับทุกท่านที่รับชมนี้คลิปจนจบนะครับรอติดตามคลิปใหม่ในตอนจบคลิปหน้านะครับเป็นตอนที่ห้าเป็นตอนจบนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับหรือกดแชร์ไปให้ เพื่อน หรือคนรู้จักได้ศึกษา ศาสตร์ทางลายมือนะครับถ้าชอบแล้วก็อย่าลืมกด ติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณครับทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ